ผมจะลงสมัครเป็นนายกอบต ผมจะหาเสียงนโยบายผ่านทางช่องทาง YouTube Facebook หรือว่า TikTok ได้ไหม ตอบเรื่องนี้เป็นไปตามระเบียบกกตว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งปี หกสาม อยู่ในข้อ แปด กฎหมายวางหลักไว้ว่าในการหาเสียงเลือกตั้งโดยใช้วิธีอิเล็กทรอนิกส์ ผู้สมัครพรรคการเมืองหรือผู้ใดแล้วแต่กรณีสามารถใช้วิธีการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยตนเองหรือมอบ หรือว่าจ้างบุคคลหรือนิติบุคคลกระทำการแทนได้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เว็บไซต์ สอง โซเชียลมีเดีย สาม YouTube สี่ แอปพลิเคชัน ห้า อีเมล หก เอส เอ็ม เอส เจ็ด อิเล็กทรอนิกส์อื่นทุกประเภท นี่คือหลักกฎหมายนะครับ ดังนั้นถ้าคุณเป็นผู้สมัครจะหาเสียงผ่านทาง Facebook YouTube TikTok หรือว่าช่องทางออนไลน์อื่นๆ ก็สามารถทำได้ตามระเบียบกกตในข้อนี้ครับ โอเคนะครับ บาย